ตด
โจจะมาจุดระเบิดนะครับ เราจะมาฟังเสียงว่ามันเสียงแบบไหน
เฮ้ย
ตอนนี้ RPG เราเตรียม RPG ไปแล้วอ่ะ RPG RPG จุดเลย เฮ้ย
ใครตกปลาตัวนี้
ชินโจจะมารีวิวอีกแล้ว
ดูนะครับ ท่านผู้ชม
โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจมอเตอร์คอร์สแล้วก็พบกับช่องเฮฮาฟิล์มครับ
หีฮาโฮฮิว
เดี๋ยวไปดูเด็กจุดระเบิด อุ้ย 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 มันมาแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย มันดับเป็นวงกลมเลยอ่ะ
กิน
โอ้โห เป็นวงเลย โอ้โห 2-0 2-0 โอ้ย หลายศูนย์เลย
นี่แหละปืนใหญ่ ตกจริงนะ ตกจริง
อะไรแมนยู แมนยู แมนยู เสียงระเบิดอะไรเป็นแบบแปลกๆวะชินโจ
ตกจริง พี่สมชายตกจริง ตกใจอีกแล้ว
สมชายละกาไม่ได้มา
พี่แอดตดจริง
คลิป
โอ้ย
เฮ้ย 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 คลิปมันเอาในทางแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
บั้งไฟแสน
หนูนะ รถสตาร์ทไม่ติด ตด
เตรียม เตรียม ดาวกระจาย มันลงไม่ลึก โจยโยนลงไปลึกๆ ดิ โอ้ เต็มเลย